6 วิธีดึงดูดรักดีๆที่เป็นรักแท้ 1. ไม่ต้องวิ่งเข้าหาแต่ก็อย่าปิดกั้น หลายคนโหยหาความรักกันมากเกินไป จนบางทีก็พลาดได้ความรักที่แย่ๆเข้ามาในชีวิต คำเปรียบเปรยที่ว่า ความรักก็เหมือนผีเสื้อถ้าวิ่งเข้าใส่ผีเสื้อก็จะบินหนี แต่ถ้าเราเป็นดอกไม้ที่น่าดึงดูดอีกไม่นานผีเสื้อก็จะบินเข้าหาเราเอง แน่นอนว่าไม่มีใครอยากรอแต่การรอแล้วเจอคนที่ดีก็ไม่เสียหาย นอกจากจะไม่พยายามเกินเพื่อเรียกร้องหาความรักแล้วคุณจะต้องรู้จักเปิดใจเปิดโอกาสด้วย อย่าทำตัวปิดกั้นตัดโอกาสคนที่เข้าหาแม้จะไม่วิ่งตาม แม้จะอยู่เฉยๆรอความรักแต่ก็ต้องรู้จักเปิดรับ และคอยบริหารเสน่ห์อยู่เรื่อยๆนะ 2. เป็นตัวเองแบบไม่ต้องพยายาม เรื่องการดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ แต่สิ่งหนึ่งที่คนโสดอย่างเรามักจะพลาดไปคือ เรามักจะพยายามเป็นคนอื่น เพื่อทำให้คนคนหนึ่งชอบ จนทำให้เราทิ้งความเป็นตัวเองไป คนที่ใช่เขาจะต้องรักคุณที่เป็นคุณสิ แน่นอนเรื่องการปรับตัวมันเป็นเรื่องปกติ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อใคร คนรักที่ดีคือคนที่ยอมรับเราได้ และตัวตนของเราทุกคนมันมีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเอง แสดงมันออกมาจะโก๊ะจะบ้าจะน่ารักไม่ว่าจะแบบไหน แค่คุณเป็นคุณก็น่าหลงรักแล้ว 3. มองคนใกล้ตัวบ้างสิ บางคนชอบเจาะจงค้นหาเฉพาะคนที่ชอบที่ใช่ จนหลงลืมไปว่าบางครั้งความรักดีๆก็อยู่ใกล้ๆตัว อย่าเอาแต่พยายามวิ่งตามคนที่เขาไม่รักคุณมันเจ็บเปล่าๆ ลองหันไปมองคนที่อยู่ข้างๆคุณบ้างสิ อาจจะมีใครสักคนที่เขารักคุณมากกว่าคุณรักตัวเองก็ได้นะ แม้คุณจะไม่ชอบเขา แต่ใครจะรู้ว่าเขานี่แหละอาจจะเป็นคนที่ใช่ และเป็นความรักที่ดีมากๆก็ได้ลองเปิดใจดู ถ้าการมองหาความรักไกลๆมันเหนื่อยคว้าคนใกล้ตัวนี่แหละ ไม่แน่นะเขาอาจจะเป็นคนที่ดีที่คุณตามหาก็ได้ 4. ฉันมีคุณค่ามาก อยากได้ความรักที่ดีแบบไม่ฉาบฉวย การสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีมาก สำหรับการดึงดูดความรักดีๆเข้าหาตัว คุณจะต้องรู้จักภูมิใจในตัวเอง ถึงต่อให้พลาดโดนเทมามากมายแค่ไหน อย่าเอาแต่โทษหรือกล่าวว่าตัวเองบ่อยนัก เชื่อมั่นว่าคุณเหมาะสมคุณมีดีคุณมีความสามารถ และต้องเชื่อว่าคุณจะทำได้ดีกว่าคู่แข่งคนอื่นๆ ถ้าคุณรู้จักเปลี่ยนความคิดมองโลกในแง่บวก เลือกทิ้งด้านแย่ๆและคำพูดชั่วร้ายที่คอยจะทำร้ายตัวเองไป สักวันหนึ่งคุณจะได้เจอความรักดีๆแน่นอน 5. ให้เกียรติคนอื่น ทำไมต้องให้เกียรติ มันเกี่ยวอะไรกับการดึงดูดความรักดีๆเข้าหาตัว เราว่าคนทุกคนต้องการให้คนอื่นๆให้เกียรติ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้สิ่งดีๆ คุณก็ต้องรู้จักมอบสิ่งดีๆให้เขาไปด้วยเหมือนกัน ทำตัวให้เป็นคนใจกว้างมีเหตุผลไม่จู้จี้ หรือเอาแต่ตามติดอีกฝ่ายมากเกินไป ความรักไม่ใช่แค่ใกล้ชิด แต่การเว้นระยะห่างบ้างในบางครั้งก็สำคัญ เริ่มจากตอนนี้ถ้าอยากเจอรักที่ดีต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่น และเห็นใจคนอื่นให้มากๆ ใครๆก็รู้สึกดีกับคนที่ให้เกียรติคนอื่นทั้งนั้นแหละ 6. ความรักไม่จำเป็นต้องหวือหวา ความรักที่เต็มไปด้วยความคาดหวังมากเกินไป จะยิ่งทำให้เราไม่มีความสุข อย่าเอาแต่ตั้งความหวังว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แค่จำเอาไว้ว่ารักที่ดีคือเราจะต้องมีความสุข รักที่ดีคือความรักที่จะไม่ทำให้เราต้องทุกข์ ความรักไม่จำเป็นต้องยุ่งยากไม่จำเป็นต้องดีที่สุด ความรักง่ายๆที่ทำให้คุณยิ้มได้ทุกวัน ไม่ต้องพิเศษเกินใคร ไม่ต้องตั้งเป้าว่าคนรักที่ฝันจะต้องเป็นแบบไหน แค่ใจเราที่รู้สึกรักแค่นั้นมันก็มากพอแล้ว ถ้าคุณยอมทิ้งความเวอร์ของตัวเอง ปรับให้ชีวิตดูง่ายๆ ไม่แน่นะอาจจะเจอรักแท้ก็ได้